นี่นะ
<laughs> บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้โอ
เออ้
ยเนาะพี่น้องเนาะ
มามาขายพระบ่หรือมาขายหยังของของนี่บ่
ของดีนะของดีพระหรือว่าของดีแบบได้นะ
ของ ผ้า
พระบ่
นี่มันถุงนี่
โอ้ย อุ้ย แม่นอยู่บ่
มันแม่นอยู่บ่นี่
เนาะพระ
เป็น
ของดี
พี่น้องเอ้ย
ไปไป
ขายของดีขออนุญาตจับในเด้อนี่เด้อ โอ้ พระ
แม่นยังนะคนขี่ คนขี่คนขี่ช้าง
ขี้ซ่า อีเปย
อีเปย
<laughs> คุณแผนพี่น้องเนาะ
คุณเพนแดนอีสานบ่
แต่งครับ
พระแต่งบ่ฮะ
ครับ
คนเดียวบ่ได้แต่งบ่
คนก็แต่งครับ
คนก็แต่งคือกันบาดนี้
คนกระแต่ง
โอ
ลุกบาดนี้
้
ตัว
บ่ตา โจโจมา ก็ก็ ก็มาตายหัวก็เพิ่นเนาะว่าข้างในนี่มันเป็นหยัง
ป้ายังบอกว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ หมูได้จับสิเซลข่อยนั่นได้จับให้ข่อยจับนี่
แต่ว่า ไข่เบิ่งเนี่ยเป็นแพรสีแดงพี่น้อง
โอ้สาธุคำคูณคำคูณ
เป็นแพรสีแดง
สาธุเนาะ
อ่าแต่เพิ่นบอกว่ามันเป็นของดีนะไข่มา
คำ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เนาะคำคุณพี่น้องเอ้ยสาธุ
อ่าสาธุใช่
เฮ็ดได้บ่ตานี่นะเอาเอาเอาแบบสามบ่
สามสามไม้
สามไม้แล้ว
สามไม้
เนาะ
จับเบิดแล้วจังเฉลยแล้วมาอ้างกันบัดนี้
อ่ายิงชุบก่อนบ่ไผจับก่อนจับหลัง
บ่ได้
อืม
เออยิงยิงฉุบก็ได้ไผสิได้จับก่อนจับหลังเอ้าค่อยให้
เจ้าเจ้าเปิดก่อนเลย
เอาให้โอกาสท่านเจ้า
มื้อนั้นบ่มื้อนั้นข่อยเปิดก่อนเลยเด้มื้อนั้น
เออมาใช่มามามา
เอาค่อย
บ่ มา
ค่อยเป็นคนให้ให้
เป็นคนกลางวะ
คนคนกลางเนาะมายิงชุบก่อนมาไผสิได้ก่อน
แมน คนกลางแมน อ้าว
อ่าไผ
ให้จะ
ไป
จะได้จับก่อนเนาะมามามา
จับกัน
อ่าดอกหยังเบาเวียดนะเนาะ
โดยจังว่าเด้
บ่แม่นอ่า
เนาะ
ดอกอ่า ดอกยาได้บ่เวียดนี่เนาะ
แม่นบ่แม่นยาตับกระทิงบ่
อ๋ออ่าคนเฒ่าอีปุกอีปุ้ยเพิ่นอ่า มักสูบให้ได้แต่คราวตะกี้นะนี่ฮะ
แม่นบ่ใบยาบ่ตา
อ่าผู้ใด แม่นแม่นนี่นะเนาะใบยาเอ้าแล้วผู้ใดนะบ่เวียดเนาะ
แม่นเนาะ ฮะ
ไผเฉอะนะ เออเรามาได้ใช้นี่เนาะ ไปยังได้นั่น
มาคนแรกของดีนี่แหละ
โยบ่เวียดแล้วได้ของดีนะ ไปบ่อยากได้ของดีเนาะ
เนาะ
เออโถ บ่ขายได้ของดี
นี่ของดีนี่นี่ของดีนี่
โอ้โหบ่เวียดของข่อยยังอายได้จังว่าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ้า
โดย
ของดีทั้งใจได้ข่อยนะเจ้าขายของดีเนี่ยได้เนี่ย
โอ้เพิ่นมาขายของดีใช้ใช้แบบแบบใดนะ
เนาะพระยังนี่นะ
<laughs> บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้โอ
เออ้
ยเนาะพี่น้องเนาะ
มามาขายพระบ่หรือมาขายหยังของของนี่บ่
ของดีนะของดีพระหรือว่าของดีแบบได้นะ
ของ ผ้า
พระบ่
นี่มันถุงนี่
โอ้ย อุ้ย แม่นอยู่บ่
มันแม่นอยู่บ่นี่
เนาะเป็น
ของดีของดี
ไปไปบ่บ่บ่ข่อยบ่เอา
มาได้ใช้อันนี้ฮะ
มามาทางไหนจ้ะ
มาทางเหนือพุ่นแหละ
มาทางเหนือพู้
แม่นครับ
เนาะโอ้ย
ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอา
มาแต่ไทยครับ
เพิ่นมาขายยังไงนี่
มาขายของดี
เบิ่งนี่มัดเรืองๆนี่ให้อีก
แต่อยาก
แม่เพิ่นคาบโบสช่วงนี้นะ
มัดมัดเรืองๆที่
ช่วงนี้นะอันงานอันว่าบุญอันพระธาตุพนม
บ่แต่มัดเรืองๆข่อยคุ้นหูคุ้นตาในเอ่อข่าวนี่
แม่น
โอ้ยบ่
บ่เอานะบ่บ่ใจ
ย่านช่วงนี้นะข้ามภาคง่ายจะแบบใดนี่เนาะจะมาแต่บ้านใดก็
บ่รู้ครับ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
บ่บ่ฮู้โอ้บ่ฮู้หรือว่าบ่อยากบอกกันแท้
อย่าบ่อยากบอกอะไรกลัวได้สวยว่ะ
เพิ่นเอ่อเอาง่ายๆเจ้าเป็นคนแถวใดแถวใดแถวใด
มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อย
โอ้
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ย
ๆอ๋อ
วะเนาะบ่อยากวนปานใดเด้อนะเนาะ
เนาะสิ่งของมันมัน
อ่า เว้าแล้วก็มันแม่นอหลีขอยขอยจับลายมือข่อยบ่ถูกบ่คือนี่
บ่รู้
อ๋อพี่น้องเนาะ
บ่แต่จังได๋สิเอาเอาเอามาขายแถวนี้บ่หรือว่าเลาะเลาะขายไปแต่ละบ้านเลยบ่
บ่ฮู้ฮอดบ้านเจ้าของ
แม่น เลาะขายแต่ละบ้านครับ
อ๋อ
ป๊อดโธ่ พี่น้องเอ้ยเอาแล้วบาทช่วงนี้บรรยากาศแรงๆบัดมีคนมาขายของดีบาทนี่
ขายของดี
เออชื่อได้จ้ะชื่อจังไดเนาะ
อา
บ่รู้ครับบ่รู้
โอ้ยเวรกรรมพี่น้องบ่ชื่อ
มัน ข้อยว่า
เจ้าของ
มันคือในข่าวเลยแท้แหละนั่นนี่นะ
โอ้ยเนาะ
เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นหลักฐานเด้อเพิ่น
เบิ่งบ่ครับ เบิ่งบ่
เบิ่งไปแกะแล้วจังวัดโธ
ปอ
โอ้ย มีถุงมือบ่เนาะบาทนี่
มัดบักไงนึง
จักมัดอันนี้
บ่รู้ครับบ่รู้
โอ้ยโพดโพเด้อนี่
เอามาเองบ่หรือว่าได
เอามาเองครับ
อ่ามันยังฮีดให้เบิดกูทงมึงรู้ฮีดเบิดกูทงอยู่
จะมีจี้เหลื่อมพร้อมจ้ะ
เนาะ น้องแววตา
บ่มีครับ มีเงินครับ
มันยังคือเป็นวงอ่ะ มันยังนะ
แค่นี้ไหมครับ
ปดทุพี่น้อง เนาะมีเหรียญอีกได้เอาเอา ปา
โอ้
โถ โดยโดยเอ้า จะจะพาเอาเข่าทงเด้อพี่มามาพี่ก่อนเนาะใช้ชาอัน
ปรึกษากันก่อนบ่เฮา
อันพอทอพอทางยังเพิ่นอยู่อยู่บ่น้องแววตา
อยู่ใน
เออเจ้าอันเฮ็ดได้คือหูทางเข้ามาบ้านพี่ตั้งมานี่บ่เรือเลาะเรื่อยๆบ่
เลาะเรื่อยครับ
อ๋อเพิ่นเลาะมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเอ้าเว้าจนเมื่อย
อ๋อ พอแล้วก็ ตามทาง
จังใดก็ อ่ากราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อนี้ก็วันศีลซ้ำได้พี่น้อง
วันศีล
วันศีล
แม่นแล้วเจ้าเมื่อค่ำบ่ได้ดอกว่า
เนาะเมื่อค่ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
กามาหาน้องแววตาเพิ่นบ่ตานั่นได้ยินข่าวว่าบ่สำบายแล้วก็เพราะว่า
คุยเจ้า
อ่าบ่ได้เห็นไปงานสองมื้อแล้วเป็นจังได๋ใครแน่แล้วบ่
อ่าไข้อยู่เวลาตอนเช้าตื่นมาแล้วมันจะเป็นไข้แบบ
อ๋อ
โอ้ข่อยจักแล้วไข่อันนี้น่ะบ่แม่นบ่แม่นไข่หยัง
มันฮ้อนหัวแล้วก็เจ็บคอ
ไข่ขี้คร้านอยากไปเฮ็ดเวียก
เนาะ
บ่นึกมาล่ะ
ปวดกระโต
แต่ว่าแม่นจักใช่
พอกินไม่แข้งมื้อนั้นแล้วไม่แข้งลวกคอเขาลงไปเลย
โอ้โธ่
อาเก้า
แล้วก็
เรียบร้อยเพิ่นว่า
ยเนาะ
ตอนนี้ยังไอเป็นคอหันๆอยู่ตอนนี้นะ
ยังบ่ไปอยู่เนาะ
เนาะอีง่วยอยู่ ว่าโธ่เนาะ บ่เจ้าก็อย่างน้อยก็บอกชื่อก่อนกว่าเนาะชื่อจังใดก็
มันมันแม่น
ชื่อโตดชื่อหยังก็บ่ได้บ่
ครับ
<laughs> เนาะโอ
ชื่ออะไรค้รับ
ยเนาะเอาเอาอันสบายดีก้องค่อยก่อน
สวัสดี
เนาะสบายดีกับ เอฟ ซี เพิ่นก่อน
สวัสดีครับ
อาพี่น้องเอ้ยสง้สัยลงเรือมาแต่ธาตุพนม
โอ่
<laughs> ในงานบุญพระธาตุพนมเนาะ
บ่เห็นฮอดตาเนาะ
ห้อยพระพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ขายของดีขออนุญาตจับในเด้อนี่เด้อ
ครับ
โอ้ พระ
แม่นยังนะคนขี่ คนขี่คนขี่ช้าง
ขีซา อีเปย
อีเปย
<laughs> คุณแผนพี่น้องเนาะ
พระแต่งครับ
คุณเพนแดนอีสานบ่
พระแต่งบ่ฮะ
ครับ
คนเดียวได้แต่งบ่
คนก็แต่งครับ
คนก็แต่งคือกันบ่านี่
คนกระแต่ง ลุกบาดนี้ ตัว
บ่ตา โจโจมา ก็ก็ ก็บ่ตายโหดก็เพิ่นอีก
โอ้ ว่าบ่อยากข่อยว่าคุ้นหูคุ้นตาแฮงนี่เลยไปซี่น่ะบ่ตา
ใช้มีมีดมีอย่างแก้ให้เบิ่งอยู่บ่นี่
บ่มีครับบ่มี
เออ
อืมปกติเจ้าไปส่งเป็นมัดเป็นมัดที่ได้บ่
แม่นครับ
แต่ขายขายย่อยหรือว่าขายเป็นนั่นนี่ปกตินั่น
แกะแล้วก็มาเลือกเอาครับ
เลือกเอา
เลือกเอา
เอ่อทางในมันนี่เป็นอะไรเป็นมิดบ่หรือว่าเป็นอะไร
เป็นมิตร
บ่รู้คือกันครับ
เอ้า
เอาไปเอามาไปได้บ่ฮู้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็อยู่ในคลิปอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อยู่ในคลิปอยู่เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เท่าไหร่เนี่ยกล่องนึงนี่
บ่รู้เหมือนกันครับ
ปี๊บมาขายเครื่อง
มาขายของกันได้นี่
คนบ่ฮู้เนาะ มันชินไปจากเลยเนาะ <laughs> ลายไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อ่าอันนี้นะมันเป็นแนวกินหรือว่าเป็นวัตถุแบบใดเอ้าผู้ที่เจ้าเอามานี่
น่าจะเป็นวัตถุเหล็ก
วัตถุเล็ก
ครับ
โอ
โอ้ระเบิดจากฉัน
้
<laughs> โอ้ยนี่ น้องก็ตายไปหามีดมาใช่ใช่ป่ะฉัน
โอ้ โดยโอ้ท่านก็ใจ
เนาะ อ๋อเด้อ
แกะเบิ่งครับ
แกะเบิ่งโอ้ให้ให้เบิ่งให้เบิ่งของก่อนบ่
มามามา เบิ่งคองใช้สีนั่งอยู่ใช้บ่เวียดจังแจ้ง
โอ้
ป๊าดโธ่เป็นหลักฐานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะนางปีนหน้าเข้ามาแจ้งแจ้งบ่เวียด
โดยโดย อ่าได้เรื่องเลยเนาะเพราะว่าเราหันหน้าออกมาหาอ่าแสงเนาะ
ได้เรื่องอยู่บ่ เพราะว่าถ้าว่าบ่ถ่ายวิดีโอบ่ได้ก็สิบ่จับเราจะบิดนี่
เนาะ
โอ้เจ้าน่ะเป็นคนขายพระใช่บ่
แม่นครับ
เอ
โอ
อ้แต่ว่า
หายสงสัยแล้วซะเนาะ
อ่าแต่ว่าในกล้องนี่บ่แม่นอย่างอื่นติพระติโอ้บูชาบ่เปิดให้บูชาบ่หรือแบบใด
อ่า
เออ
บ่รู้คือกันครับ
แหม
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
เรื่อง
อ่าแต่งกันหาบูชาทั้งหัวก็ได้เนาะ
ได้ครับ
โอ
อ่าแต่ว่าดีอยู่หรือวะ
้
อย่าว่าได้เอามาแล้วอ่านอนตอนคืนเลยไหลบ่เอาได้แล้วน่ะ
อ่า
อ่าเจ้าเจ้าไปได้มาได้ใช้เอาถามก่อนถามก่อน
พระ
มีคนเอาให้ครับ
มีคนเอาให้
อ๋อ
อ่ากู
พระดีอยู่ยันคนบ่ดีเนาะ
ย
<laughs> เนาะ
เนี่ยเจ้าได้มีดป่านนั้นเจ้าย่านจังบ่ ฮะ
อ่ะบ่บ่อ่า อันนี้นี่ มีสามกล้องเนาะพี่น้องเนาะ มีสามกล้อง อ่าแต่ว่าเพิ่นมาขายของดีเพิ่นว่า
เนาะ
อ่าเพิ่นมา
เลือกครับ เลือกคนละกล่องครับ
เหลือคนละกล้อง
เลือกคนละกล้อง
โอ้ มาแต่ฝั่งไทยได้เพิ่นน่ะเนาะอ่ามาแต่ฝั่งไทย อ่านมาอยู่น้องแววตา
นี่
อ่า
อ๋อ
ชื่อชื่อน้อยใช่ชื่อชื่อเจ้าบ่นี่หรือว่าชื่อภูผาว่าชื่อแบบใด
บ่ น่าจะเป็นชื่อบริษัทนะมั้งอันนี้เพราะว่ามันจะมีตลอดเลยนะแบบอันนี้ค่ะวะ
เอ อ ปัดโธ่พี่น้องเนาะ F บริษัท น้องเวตาก็อ่านบ่เป็นคือกัน
บ่อันนี้วะ
อ่านมึงดูไม่มาแบบใดนี่
อันนี้ค่ะว่านครหลวงทรงสะหวันนะเขต
ฮะเจ้าคือว่าไทยใช่มาแต่นครหลวงพู้นแหละเนาะ
สาขา
ข่อยย้านรับต่อข่อยเบิ่งนี่
ทุ่งทิน
เนาะนักต้มตุ๋นไปจ้ะ
ไหวไฟฟ้าสาขาเซโน
ย้าน
เอาปูไฟฟอกไฟฟ้าคือทึก แล้วเว้าถึกแล้วสายไฟฟ้าคือนี่เล็กแล้วเว้าทางในยันมีเล็กแล้ว
โอ้จะว่าเราลักลวดทองอันในสายไฟฟ้ามันขายจ้ะ
เอาแล้วเถอะเนาะกินข้าวมาเลยบ่ เออฉันฉันบ่ทันได้กินน้ำนะเด้อ
กินแล้ว ครับ
เนาะบีกินเอง
อยู่กินเองเนาะน้ำในอ่าบริการเองเลยเพราะว่าอยู่
เออ แม่นแม่นแจ้งอยู่บ่ชาวบ่เวียแจ้งอยู่
อ่าแจ้งอยู่เพราะว่าอยู่เมืองลาวเฮานี่อ่าอยากกินน้ำกินในมันกินเองนะบ่ได้เสิร์ฟเด้
โดยโดย
อ่า
เอาแกะแกะให้ข่อยเบิ่งแหน่ บ่บ่บ่พาเฮ็ดของเพิ่นได้พี่น้องเนาะอ่าแกะเบิ่งดู
อ่า
เป็นแกะได้บ่
แกะโลดแกะโลด
อย่าอย่าไปวางใจเด้มีดอย่าไปไว้ใกล้เด้บ่ตะ
อ่าเนาะ ไปก่อน ลองดู
โอ้ อ๋อตึกดังแจ๊ะแจ๊ะคักอีหลีนี่ อ๋อ
เงินเราบ่จักหยังนะเดี๋ยวนี้ถามหยังบ่จักหรือว่าเราอมมุกไว้จักแล้ว
ย่านอยู่ข่อยเบิ่งย่านเราบอกบอกดอกเพราะว่าคันบอกย่านหัวหน้าใหญ่เราให้เดี๋ยวนี้
อ่า เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
ป๊าด
เจ้าเฮ็ดงานเกี่ยวกับบริษัทบ่แบบใด
บ่ได้เฮ็ดครับ
เอ่อทั่วไปเนาะ อ่ามีผู้ใดให้ส่งของแล้วก็อ่าส่งไปได้เลย
แม่น ครับ
เอ่อแบกรับมันออกไปส่งอยู่หน้าได้บ่ฉันเนาะ
โอ้บ่ตามีดคือให้ง่ายเฮ้
นี่เจ้าจะพอจวดไหม เนาะ
มีดก็บ่เข้า
ข่อยบ่ได้เชื่อใจเราปานใดเด้นี่คนแปลกหน้าเนาะ
บ่เบิ่งในถุงแล้วคือบ่ได้มีปืนอิหยังซะ
เนาะเจ้าเจ้าได้ค้นถุงเพิ่นอีกบ่
จับไว้คืนก่อนก่อน โอ้
โอ้ยจ้อย
บ่แม่นระเบิดแท้เด้อเนาะ
เออ
มาขายของเบิ่งในคอเพิ่นพี่น้องเนาะ เอ้าแต่ว่ากล่องนี่คือกล่องค้ำกล่องหยังแท้นี่
ว่าอยู่เนาะคือเป็นลายๆแบบเขียนแบบเป็นคำเนาะ
ชื่อบ่ครับ
บ่นี่เบาอยู่เนาะ อ่
เป็นแบบนี้เนาะ
โอ้เนาะ
า
จะมีทองคำนี่จักบ่ตะ
อิหยังนี่
เวลาไปหาปล้นทองคำมาขายบ่นี่
บ่
โอ
เออเนาะ
้ อ่า จังใดก็
แกเบิ่งได้บ่นี่
ได้ครับ
อ๋อเบิ่งเบิ่งจะมาจากคนนี่
คนเดียวครับ
คนเดียว
เดินชายเดียวเลย
เดินชายเดียวมาขายของดีพี่น้อง เอ้า
มีคนให้ครับ มีคนให้นำทางครับ
มีคนให้ทาง
โอ้
โอ
คืออ่ามาขายเหมือนอยากได้แบบเงินค่ารถกลับบ้านบ่
้
บ่ครับ
โอ้ คือสิมาตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองลาวบ่หรือจังไดนี่ แม่งบ่ตาเปิดหั่นเปิดนี่อยู่เจ้าฮะ
มา
บ่ยันแบบว่ามันแนมตุ่มตามก็สิได้ปะก่อนเด้อ
โอ้
บ่ตุ่มตามดอกมัน นี่เนาะ เนาะซั่นๆก็จะบ่ได้แม่นของผิดกฎหมายหยังติเออกล่องกล่อง
บ่ครับ
สามสิบพัน ขายบ่
ขายครับ
ขาย สิบห้าพันได้ค่ะ บ่ขายบ่โอ้บ่ขาย
สามกล่องห้าพันปะ ขายบ่
เจ้าก็ต่อเราไปเรื่อยๆเนาะ
เอา
พอได้เข้าค่ารถเมื่อนี่กว่าเจ้าก็เลย
โอ้เราสิมาตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองลาวเลยได้นี่
เป็นยังน้องเดี๋ยวจ้ะเบิ่งดู
นี่
โอ้ยเนาะ
หั่นแดงๆบาดนี้พี่น้อง
เอาเถอะ ข่อยยันแม่รถแท้ๆบัดนี้
แดงๆได้ มาเบิ่งน้ำกันบ่เวียดแดงๆนี่นะ นี่ แดงๆนี่
อ๋อ
อ๋อโถ่เอา
ช่วงคืนแล้วนะบ่ตาข่อยบ่มั่นใจปานใดนะมื้อนี้
น้องเนาะแดง
คือมีร่างแท้มื้อนี้
ๆมีล่างดิ
มีร่างมีร่าง
รถไฟกับเจือกท้ายเจือกเชือทองชามนี่พวก
กับยังกวนแต่นั้นบ่ตา
โอ้
โว้ย
สมัวมื้อนี้เนาะบ่ตาเนาะ
ก็ต่ำกันเลยได้กับอ่า คนนาแถวบ่อขายเกลือเขาเจ้ามานี่
โด
โดดลงมาใส่เนาะว่าเนาะ
เหลืออีกประมาณมิลนึง
อย่างน้อยเดียวนึงคืบเดียวนึง ลากโลเลยอาจจะบโลกนั่งนี่ไหมบ่เมื่อยบ่เนาะ อ่า เนาะพี่น้องเนาะ อย่างใดน้องเวตา เว้ามายืดมายาวก็โด
อยู่ยาวบ่ยาวคือเว้าแหล้วจนสิครึ่งทางแล้วบ่ตา
จนอยู่ครึ่งทางแล้ว
แม่น
อ่าเบิ่งสิอ่านสุฟังก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าขอบแก้วแม่นบ่ อ่าหยังนี่วิทย์
ครอบแก้ว
อ่าวิทย์วิลิต
อิดลิด
โต
อิดริด อิดลิส
อิทธิฤทธิ์บ่ว่าตา
ขอบแก้ว โอ้อิอิทลิตบ่
อ่า
บ่แม่นนะบ่มีตัวทอ
เนาะ อิทลิตอิทลิตฉัน
อ่า เอ้าเนาะภาษาของเพิ่นมันมีหลายตัว
อ่าอ่าจะว่า อ่าเป็นพระเป็นหยังก็แบ่งบูบูชาหรือว่าแบ่งเช่าเนาะ
ครับ
กล้องละ อ่าสิบเช้าก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเอาบ่ว่าเวียผู้ละกล้อง
โอ้เนาะคันว่านั่นก็เอาเอาอยู่
เบิดเลยนี่
เอาเลยครับคุณละกองครับเลือกเลยครับ
เนาะ
อ่า
เลือกเลยเพิ่นว่าแต่ว่าเบิ่งกล้องนี่คือสิเป็นแบบเดียวกันเนาะว่าตาเนาะ
อ่า อืมแบบเดียวกันเบิดเนาะอ่าพอเดียวเดียวกันเบิดนี่อ่า
โดย
ถือว่า
นั่นล่ะ
ขายเบิดแล้วก็เมื่อว่าบัด อ๋อบ่อยู่คำบ่ได้ได้นำบ้านนี่เพราะว่าปสเพิ่นออกเลาะได้จังหน่อย
แม่น
อ่าเพราะว่าคนแปลกหน้ามาสิซัวบ่ได้พี่น้องเนาะ อืม มีเงินอยู่บ่แต่พี่น้องเอ้ย อ้าย
เซ็นไว้ก่อนบ่ได้บ่
ว่านี่แหละเนาะ
เซ็นเซ็นก่อนได้อยู่เหรอวะ
เอาว่า
ได้ครับ
โอ้ได้อยู่บ่เป็นหยังซะบ่ตะ
ได้บ่ ว่าบ่ว่าคือเวียดมาขายเครื่องให้เนาะดาวโลด
มีแต่ว่า นัดนัดมื้อเนาะว่าสิให้เพิ่นมื้อใด
อ่า โดยโดยเอาสน้องพี่น้องเนาะสาธุเนาะพี่น้องสว่าเป็นพระเป็นหยังก็ได้
ของดีก็ให้
อ่า
มาค้ำมาคูนเด้เนาะบ่ตาเนาะ
มามาคูณ
เว้าจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
โดยโอ้ยเว้าจนเมื่อยเฉลยถอนบ่ตา
จะเลยบ่น้องแววตาจะเลยนะ
โว้ยเนาะ เอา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 ใหูม่นี่เนาะเอา
ไผนี่ผ้บ่าวบ่ผู้บ่าวบ่เอาให้น้องแววตาก่อนผู้บ่าวบ่หรือไผนี่ เนาะ
เจ้าเอฟซีมันสิปวดหัวเนาะเฉลยเนาะ
ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่แม่นเนาะ
เอาเรายังโสดอยู่
เอาผู้บ่าวเนาะว่าได้ๆกัน
อ่าอ่า
โสดอยู่บ่โสดอยู่บ่
โสด
อ่า
โสดครับเด้
โสดครับ
อ่า
กะเสลยเลยบ่
โดยเนาะ
เสลยคือนี่เป็นน้องสาวเวียพี่น้องเพิ่นหาก็
แม่ครับแม่
เอาเนาะอ่า
มาแต่ฝั่งไทยเนาะ หาก็มาแต่ฝั่งไทยอ่าเมื่อวานนี้
มาแต่ นครพนม
แม
แม่น่
นเลย
โอ้เหตุการณ์ในงาน
ออกคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเว้าไทยหน่อยนึงแล้วก็เฮ็ดแต่งโตมาเป็นคนมาขายพระเด้อว่าซั่น เพื่อเป็นสีสันเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายๆเนาะพี่น้อง
โดยขอโทษหลาย
อาจจะเฮ็ดบ่เนียนแน่หรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยน้ำแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นแล้วก็ได้ได้มีรอยยิ้มนะพี่น้องเนาะหรือว่าไม่ซีเรียสตื่มมาจากบ่
ๆจังเด้
บ่ซีเรียสดอกเนาะ เอฟ ซี เพิ่นใจดี
ใจเดียว
อ่า เอฟ ซี นะครับทุกคนได้บ่ตา
อ่าคือ ในสามกล่องนี้เนาะ ก็มีอ่า
ใครจะเป็นคนเลือกก่อนต้องเป่ายิงฉุบกัน
เป่ายิงชุบคือเก่า
ยิงชุบอีกแล้วข่อยฮู้แล้วว่าเจ้าเฮ็ดจังใดก่อนข่อยกินขาดมื้อนี้นะ
มื้อนั้นข่อยกับ กินโยยหมู่
เจ้าจำได้บ่เจ้าจำได้บ่
ขี้โยยข่อยก็ได้
เฮ้ย
อ่า
อะนะ
ขี้โยย อ่ะสิบอกก่อนว่าที่ไปที่มาของกล่องนี้มาจากไสพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะก็ อ่ามาจากเวียงจันทน์แต่ว่าของนี่มาจากฝั่งไทยเนาะอ่าเพิ่นส่งต่อๆกันมาแต่ว่าก็เพิ่นก็
โดย
มีคนเอาให้มาแหละพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ว่าเป็นของดีว่าซั่น
แจ้งสว่างคักอยู่บ่
ป๊าตัวแจ่มควบมีแต่ว่ายาม
บัดนี้
เออ
เฮาอยากอวยแน่เนาะสีหน้าแบบว่าคือหน้ารุดบ่นี่กิ้งมานำเลย
อ๋อฉันออกไปนอกบ่ ออกไปนอกบ่เนาะออกไปดูบนรถเขาก็ได้เนาะยืนเอาเนาะ
แต่ว่ายามเฮาเก่งหน้าเก่งตามันแบบยุ่นยากยุ่นยากนะว่าตา
มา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 จ้ะ อ่า
รุดรุด
คือ
อันนี้ก็เว้านะเนาะว่าตาเนาะ
อ่ะ ได้ได้บ่มุมนี้หรือว่าทางใดยังคักอยู่
ได้เบิด
แจ้งเบิดบ่ทางนี้
แจ้งเบิดเพราะว่ามันบ่มีเสียงแดดเสียงหยังเด้
คือในสามกล่องนี่นะเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าในกล่องนี่มีแต่ของดีเด้อลูกเด้อว่าซั่น
โดย
อ่า ให้น้องแววตากล่องหนึงเบาเวียดกล่องหนึงเบาตากล่องหนึง
โอ้ ในที่สุดก็มีข่อยนำบ่จ๊ะ
มีอยู่
มีเนาะ
แต่ว่าผู้นั้นนะเพิ่นอ่าลายแล้ว
มา ให้น้องสาวแววจับกล้องก่อนเนาะ
เต็มคอ
ใน
อ่าเพิ่นชื่อดำ
ดำ
อ่า
ในในนามน้องคือกันเนาะ
แนะนำเนาะ
โดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
สมชื่อเลย เอาเงินให้เราได้เด้อบ่เลยค่าบัตรเติมเงินเราเราลิ้นได้คืออยู่
สบายดีคักเนาะ
เนาะ
อ่าได้คือหน่อยนึง
เออ
เสมือนจริงเลยครับว่าโอ้ทว่าเราเฮ็ดแบบ
จะเหมือนจริงเลย
เราของข่อยแล้วมื้อนี้แสนหนึ่ง
โอ้ เรียบร้อยใช่ เอา
แต่ว่าเราเฮ็ดเอ่อจังได๋บ่ตา
มื้อนี้สิจับไม่ชันไม่ยาวมื้อนี้ดูบ่ยอมข่อย
ใช้แว่นตา โอ้เจ้าไม่สั่นไม่ยาวเจ้าเป็นคนเฮ็ดเจ้าได้เปรียบบ่เอา
ฮะฮะเอาได้ใช่
เอาให้เราเป็นคนจับให้เราแล้วเราเป็นคนอันนี้รุ่นสอง
อืม
อ้าวมันก็คือเก่าหั้นแหล้วเนาะบัดเราเด้จ้ะ
คนเท่านั้น
เอาเดี๋ยวชุมเจ้าจับก่อน
เอามาลากกับคนอื่นจับมานี่
โอ้
เออ
หมายถึงว่าถ่ายว่า
ว่าฉันมามานี่มานี่เอามานี่อ่ามา
มาพี่เดี๋ยวจับให้
เนาะ
เฮ็ดไม่สั่นไม่ยาวให้แน่นี่เพิ่นสิลำเอียงผู้เดียวเพิ่นนี่เนาะบ่ได้บ่ได้
<laughs> โอ้ ยเนาะหักมาโลดฉัน
อ่า
อ่าบอต้าก็ยังบ่ฮู้ว่าทางในนี่คำว่าของดีของเพิ่นนี่แม่นอีหยังหั่นนะ
แม่นอิหยังเนาะ
ข่อยบ่ได้ยอมเจ้าง่ายๆว่าตา
อ่าแต่เพิ่นบอกว่าของดีแล้วลูกเด้อว่าซั่นเอาเมื่อบูชมบูชา
เออเนาะให้อ่าพ่อ สาวแววตาเพิ่นเป็นคนเฮ็ดไม่สั่นไม่ยาวให้ก่อน
โดยโดย อ่าเนาะสบายดีเด้อเอาเด้อ
มาดิ
ใช้ชาสิหาไม้ใช้เฮาบาดมาหาไม้
เฮ็ดจังได๋เนาะเรา
จับไม่ชันไม่ยาวเพิ่นว่า
ค่อยสิ หาให้เฮ็ดให้เด้อ
จะไปเอาตัวถือขี้งัวอะไรได้เนาะ <laughs>
นี่นี่
ไปไปไปสิถือตัวใดบ่
แมน
นี่นี่ไปได้สั่นได้เลือกก่อนเนาะ
อืม
ภายในชันได้เลือกก่อนบ่แล้วได้ยาวแล้วชนะ
อืม
ชันกับชิโยย
โอ้สั่นแล้วแห่งเอ่อ คือชุดไว้กลัวมู
เปิดเบ้ากันเนี่ยตกเตะชะคนใดตกลงสิเอาชันหรือสิเอายาวเอา
อ่า
เสียวสั่นและเสียวยาวผู้ที่อัน
มีสามไม้แล้วบ่
จกก่อนเนาะได้ก่อนเนาะหรือว่า
อ่าใช้สามไม้
แท้กัน
จับ
รถ
เบิ่งก่อน
ก่อนเนาะ
เฮ้ยมันเอาไม้ชนิดเดียวกันได้
อ่า
เอามันต้องเฮ็ดสามอันเอาไม่ชนิดเดียวกันเออสามคนดิ
บ่คือกันแล้วมันก็จืดแล้ว
คนเนาะ
เออ
เว้ย
บ่ได้เช็ดนวดดิ
โอ้ยอย่าเนมบัวเบิ่นฮักนะอย่าเนมเนาะจักแล้ว
รับตา
แต่ว่าบอต้าก็ยังบอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าข้างในนี่มันเป็นหยัง
เบิ่ง หมูได้จับสิเซลข่อยเงินได้จับให้ข่อยจับนี่
แต่ว่า ไข่เบิ่งเนี่ยเป็นแพรสีแดงพี่น้อง
โอ้ โอ้สาธุคำคูณคำคูณ
เป็นแพรสีแดง
สาธุเนาะ
อ่าแต่เพิ่นบอกว่ามันเป็นของดีนะไข่มา
คำ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เนาะคำคุณพี่น้องเอ้ยสาธุ
อ่าสาธุใช่
เฮ็ดได้บ่ตานี่นะเอาเอาเอาแบบสามบ่
สามสามไม้
สามไม้แล้ว
สามไม้
เนาะ
จับเบิดแล้วจังเฉลยแล้วมาอ้างกันบัดนี้
อ่ายิงชุบก่อนบ่ไผจับก่อนจับหลัง
บ่ได้
อืม
เออยิงยิงฉุบก็ได้ไผสิได้จับก่อนจับหลังเอ้าค่อยให้
เจ้าเจ้าเปิดก่อนเลย
เอาให้โอกาสเจ้า
มื้อนั้นบ่มื้อนั้นก็เปิดก่อนเลยเด้มื้อนั้น
เออมาใช่มามามา
เอาค่อย
บ่ มา
ค่อยเป็นคนให้ให้
เป็นคนกลางวะ
คนคนกลางเนาะมายิงชุบก่อนมาไผสิได้ก่อน
แมน คนกลางแมน อ้าว
อ่าไผ
ให้จะ
ไป
จะจับก่อนเนาะมามามา
จับก่อน
ยอเอา
เอาไม่ยาวเด้อ
แบบนี้นะอ่าอ่าคอนตีนี่นะอันนี้นะมาแจ๊ดแบบ
เอายันว่า บ่เพ่บ่
แปะโอ้เรียบร้อยแล้วเนาะมันกวมเลยดิ
มาใช่กับน้องไปตามว่าบัดนี้
โอ้ไปได้แล้วเนาะเจ้าเนาะ
อ่า เฮ้ย เจ้าจะจับก่อนบ่เออเดี๋ยว
เออ เอ
ที่ย่อยแล้ว
ไปลูกหลานเออ
อ มามันหาได้เนี่ยวันนี้ไม่ได้ฉันในเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวจังแล้วอันจะว่า
สรุปแล้วเอาสั่นหรือเอายาวกันในจับก่อนนะ
อ่าผู้ใดได้ไม่ยาวเลยได้จับกองก่อน
แมน
นะ
เบิ่งก่อนเบิ่งชนกัน
อ่าแต่จะซองหลายบ่เวียด
เออ
มันก็เห็นแล้วเนาะ
เนาะช่องคักช่องนี่ลีเจ้ารถ
โอ้มันลุกจุกุยสั่นเนี่ยบอกเกี่ยวเด้อเพราะว่ามาชนิดเดียว
ไม่ยาวเป็นคนจกจับก่อน
หนึ่งสองสามเอาตัวนี้ เออ
เ
กินยากแท้นี่
อ้ย
ไม่สั่น
โอ้คือจะเป็นไม่สั่นตัวนี้
ปึ๊บเอ้ยเออ
โอ้
อ๋อสั่นทำไม
เนาะ
เอาตาเลย
โอ
เป็น
ไปยาว
มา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 
บาต้าเด้อ้บ่านี่นะ
มามามาเบิ่งเบิ่งข่อย
บอต้าได้ได้จับ
สาวเวียด
เป็น
ก่อนนะ
กับเจ้า
กับมาเวียด
บาต้าเด้อเดี๋ยวจับเด้อ
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ทำน้องล่าแหละเนาะ
เราตามาเวียด
จะคือคำแท้เนาะ ขอกจะคือคำเลยพี่น้องเลยแพงกับสีแดงกันเนาะไอเดี๋ยวเนาะ เออ
ไปเป็นคนเอากล้องมาเลยเนาะ
เอากล้องมากผู้นี้เป็นห่อคักคักเนาะ
อ่าอ่าอ่าเบิ่งดูมานี่ผู้ใดเป็นสิเป็นคนโชคดีเนาะ
ยังน่ะครอบแก้ว
อ่า
อิทลิต
ขอบแก้วอิตาลี
แม่นบ่อ่านทลิตบ่หรืออิทลิตประมาณนั้นข่อยอ่านบ่เป็น
อ่า เอ่อ
อืมมันให้
มามามาจ้ะ
เอาเอาก่อนเอาก่อน
อ่า
เอาอ่า
เนาะ
อยากอยากอยากรุ่นมันน้ำนี่เนี่ย
นะ ของจักเขียนเดียวกันหรือบ่เนาะเอาเอาเลียนกันโลกก็ได้พี่น้องเนาะเอาตัวนี้ละ
แต่ว่าอ่ะอ่ะลองเบิ่ง เออ อ่ะเอาลอง
อ่
นั่นเนาะ
เบิ่งเอา
าเอาตัวนี้พี่น้องเนาะ
อ่า
เอา
เอาเวียดได้เลือกเลย
เอาสาธุใช่
ข่อยสิบ่เรียนเด้อเพราะว่าข่อยสิควบ
อ้าวอ้าว
เอา
เออ
อ้าว
ของชักชิด
คนเป็นคนเลือกเด้
เอ
อ่า
อเนาะ
ของชักชิดเนาะ
เออคนนี้เป็นคนสุดท้ายเด้
เออเอาจ้ะ
อ่าน้องล่านะบ่บ่เป็นหยังหยังชักชิดน้ำกันเบิดอ่า
อ่า อ่า
อืม
แต่ว่าแน่ๆกับของข่อยไปแล้วอะ
หมอศักดิ์สิทธิ์นำกันเริ่มจังว่าลำเอียงกัน
เนาะ
เออเทียงกันฉันแล้วคอยสิเบิ่งก่อนฉันฟังเอานะ
เอาเอาเอา
เอาเอาของ
แม่ใช้
เบิ่งเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งดู
นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สาธุคำคูณเด้
อ่าสาธุเนาะ
สาธุคำ
อเนาะ
อ่า
คูณเนาะ
ลองดู
ศักดิ์สิทธิ์คำคูณพี่น้องเอ้ย
เปิดก่อนได้ไหม
เฮ้ยให้เบิ่งนะ เบิ่งของไผของมันกว่า
เนาะ
เบิ่งชัด
เออบอต้านี่สิเป็นหยังเนาะบอต้าเนาะ
โอ้โต โอ้
โตเดือก็เฮ่ออยู่
โตโดด โดดดงเลย
ปอโต
มานี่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 กล้องนะ
โอ้คือแขนแดงๆบอต้า
จังหวัดคำไปจ้าพี่น้องไปนี่
เนาะแต่คนแดงๆคือกันแม่นบ่
ปะโท เกิดมาไม่ได้แขนคำมูจะได้แขนมันนี่บ่นี่
จก จกเบิ่งได้เด้อ
เอ้ยยะเนาะเหลืองเติมอยู่
โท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 
เออตัว
ลงกล้องกันไหนได้เลย
มาเนาะ บริเวณของเจ้าได้ตัวนี้
อ๋อ
อ
เอื
ม
อ
ใช่นี่ ห้านคำ โอ้ยบ่แม่น
ห่านคำในใส่
อ๋อ
ใครอยากได้แห้งอะไร
อยากได้เฮงเลยบอต้าดิ
เนาะพี่น้องไง
สามบาทบ่แม่นเนาะสามองค์
ว่าแต่ว่าต้าเนาะ
โอ้
โอ้ย โอ้
ทุก
สาวยาก็อยากได้คือกันแล้วนั่นน่ะเนาะ
แล้ว
มื้อนี้วันศีลพอดีบัดมีของดีอีหลีพี่น้องนะ
เนาะพี่น้อง
แม่น
เอ
พอดี
อ
นี่โอ้โทษทางนี้เห็นแกล้งหมอตา
เอาไป บูชาเลยแหละบอต้าเขาว่าได้นะ
เนาะ
เอ้า
ประตูตกใจคาบรถ
คิดว่าผ้าเหลือบ
ป้าเนาะ
เออมีพระอุปคุต แล้วก็พระศรีวลี
สีวาลีหรือสีวาลี
นั่นน่ะสีได้บ่เวียด
สีหรือสี
แล้วก็สังกระจายเนาะพระสังกระจาย
โมมันเบ็ดสิบเอ็ดเดียวกันเบิดเนาะบอต้าเบิ่งนี่เนาะ
โดยอันเดียวโอ
อันเดียวกันตัวนี้เนาะ
เดียวโอ้พระเจ้าพระเจ้าลืมกันก็ได้ฉันนี่นะ
้เนาะ สาธุใช่
ถูก
ถูก
แต่
โอ้อันเดียว
เออ
มาลุ้นกันบัดนี้บัดนี้
อันเดียวอันเดียว
บุรุ่นกันก็ได้วันนี้นะ
อันข้างในมันสิเป็นอะไร
เบิ่งเบิ่งชั้นในก่อนเบิ่งชั้น
เบิ่งเบิ่ง
เออ
เบิ่ง
ในก่อนเนาะ
แล้วมันรู้จักยัน
ทางในส่งทางในใช่
สั้นในแล้วแบบนี้นะ
เอาเนาะ
อือฮึโอ้คือมีฮอตซองอันนี้บาต้า
ปล่อยถึงเลขหกโตเด้อเนาะ
ฮะ
ฮะ
มีฮอตซองอันนี้
ใส่
โอ้เป็นอันนี้เด้
โอ
เออ้
เฮ้ยเนาะ
เฮ้ยของข่อยคือมีอันเดียว
เรื่องฮู้ข่อยได้คำเด้อ
โอ้ยไว้ได้ทูบรางวัลที่หนึ่ง สองดอก
อ้าฮู้
ทอง ทูบเลยเนี่ย
โว้ย
โอ้ยอันเดียวกัน
จูดเจ้าสิจูดมือใดเอา
มือ
บอ
เฮ้ยบ่ข่อยจะจุดข่อยจุดวันอาทิตย์
มื้อนี้แหละ
บอผู้หนึ่งจูดวันจันทร์ผู้หนึ่งจูดวันพุธผู้หนึ่งจูดวันศุกร์เนาะ
เอ
เออ
อ่า
อเป็นวันหวยออกเนาะ
เจ้าเลือกก่อนเจ้าจุดวันจันทร์อ่าอ่าข่อยจุดวันพุธเนาะอ่า
เออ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 
จุบมือวันหวยออกแล้วป่ะ
อันนี้วันศุกร์เจ้าเด้อ
แมน คือว่าแล้วเพิ่นให้ของไฟของมันได้จ้ะ
แม่นเลยดิ
เนาะ
โชคไฟโชคมัน
โชคไข่โชคมันจุดมือเดียวกัน
เออโชคไปโชค
มือเดียวกันเลยเนาะ
อ่า
แต่ว่าจูดออกอะไรอย่าลืมบอกหน่อยเด้อ
สาธุคำคูณอยู่ดีมีแฮง
นำเลยเลยแล้ว
พาลำพารวยพาเงินพาคำเขาเฮือนเขาซ่านเอา
เอาแกะออกก่อนนี่ เฮ้ย
ใช่
โมเมนต์ว่าป่ะตาว่าจุดเอาไฟเอามันนี่นะ
นี่นะ
จูดอภัยมันแหละ
เออยันว่าโชคดีไฟโชคดีมันโม
โอ
โอ้
พี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเป็นชุดสิได้พี่น้องเนาะ
้มาแล้วมาแล้ว
เออเนาะ
ปะโถพี่น้องเอ้ย
ว้าโอ้ย ว้าโถจังได๋บ่ตาใช่จังได๋นี่
เอา
โอ้แต่
ได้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 
ไปไปไปนั่งเตียงนะไป
เนาะมันล่ม
เนาะ
มันบนปะนี่เนาะ
ได้นี่
โอ้พี่น้องเนาะมามา ว้ารุ่นกันนะนาราตาเรืองเบิดพี่น้องเอ้ย
อีเด็กเหี่ยวๆเอา
บัดเราอันผู้อันว่า เป็นพระเอกตัวละครให้กัน ปวดหัว เว้นง่ายเราก็ได้
เงียบเกือบเหี่ยวว่าซั่น
อืม
ว่าไทยบ่เป็นก็ให้เว้าเราเนาะ
ถูกปวดปูเนี่ย
โอ้ตะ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 
บ่ได้บอกเราล่วงหน้าได้ละคุมราคากันแล้วเลยไปบ่บ่เป็นมื้อนี้
เออเนาะ
สาธุเด
ส้าธุคำคูณ
อเนาะอ่าสว่าของดีของค้ำของคูณกะ
คูณเด้ อเนาะ
อ่าชมที่เพิ่นให้มาเนาะ
สาธุ แม่นของดีคำคูณก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นว่าของดีก็คง
ศักดิ์สิทธิ์เด้อเนาะ
โอ้มือสั่นเทพตา
คุ้มครองให้อยู่ดีมีแฮง
เทพตาเพิ่นใช้นั่นได้นี่
ว่าแล้ว ข้อยก็เห็นเป็นคือกัน
คุ้มครองให้อยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวจะเบิ่งจากฮู้บ่ได้ว่าเวียดนี่
แม่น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 เนาะโอ้เจ้าก็บ่บอกข่อยแต่ปีกายนี่พุ อ๋อ หน้าตั้งน้อยโพดตัวนี่บ่ตาเรือข่อยตั้งบ่ถึงทางบ่
เอ้ากาวติดเอาเท่านั้นแหละซะ
เว้ย เนาะ มันสิอยู่อยู่บ่ซะเนาะ
อ่ามาเบิ่งดูน้องแววตา
นี่ตั้งให้เรียนเบิ่งซื่อ
โอเคเนาะน่าจะประมาณ น่าจะประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตะตะตะ
หันหน้ามาหาลูกหาหลานแหน่โอเคเอาคือบ่อยากแนมลูกแนมหลานแหละ
อืม
เอากันแค่นั้นอยู่ได้เวียดได้นั่นนะ
นี่ อ่า
มาลุ้นกันไผสิตั้งคือตั้งงามกว่ากันเนาะ
งามแล้วของข่อยต้องอ้อยเอว
ของข่อยให้งามเว้ยบ่ตาเอ้ย
ขี้ได้ก็ย่างข่อยขี้ได้แต่ศักดิ์สิทธิ์
เอาของข่อยบ่อยู่มีแต่อยากล้มของข่อยโลด
อ่า
หันเด้
แน่เนาะอันนี้เนาะ
โอ้ยสาธุเนาะอย่าให้บาปใหญ่เวรเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นแถมทูมาอีกได้ เพิ่นว่าได้แล้วนะอ่าอันนี้อันปรับกลมใส่ก็ได้นี่ขึ้นลงเนาะอ่าเพิ่นว่าได้แล้วถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
โอเค เนาะ
บ่ตาก็เลยเนาะถ่ายคลิปแล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์หน่อยนึงพี่น้องก็จะว่าสิโดโดมาถ่ายคลิปปึ๊บรถก็ อ่าญาติมันบ่มีสีสันในการเฮ็ดคลิปแน่สินะ
อ๋อ ทุบ่ตาเอาข่อยได้แล้ว
เอองามเลยเว้ย
เออ ไปเยี่ยม
อ๋อ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งนอน
โอ
อย่าเพิ่งล้ม
้ประมาณนี้พี่น้องเนาะ
ของข่อยของข่อยยังบ่ทันได้
สาธุเนาะ
อ่
นี่ซ้ำ
ให้ลูกให้หลานมาเฮงนำเพิ่นให้เด้อเนาะพอได้อ่า
า อ่าเฉพาะเพิ่นยังว่าของดีพี่น้องเอ
เอ้
ย
เนาะของข่อยนี่
มันยังสาวแววตาเนาะ
ของดีเลยสมดีสมชื่อ สมเพิ่นเว้าเลย
อืมเบิ่งก่อนเด้ออ่าข่อยวางถูกอยู่บ่ อ่า
ของข่อยคือมันจะอยากล้มได้บ่เวียดนี่
โอ้จ้อ ยเหมาะเจาะเลยนี่
บัก เพิ่นอยู่บ่เก้อบ่ไกลเพิ่นก็ฝากมาให้
เอาน้องสาวแวว
อ่าความเพิ่นอยากให้ได้อะนะ
แป๊บนึงคือนึงของข่อยนี่
โอ้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อบูชมบูชา ตั้งอยู่หน้ารถหน้าล่างก็ได้แนวนี้ฮะ โอ้ยบ่แล้วก็จักว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งพอได้ตั้งใช่หน้ารถรีบจัก
บ่ตา ฮอดหกโมงแล้วบ่
หกโมงเลย
หกโมงแล้วบ่
จักแล้วจะเฮ็ดหยังหกโมง
บ่ได้ข่อยถามเบิ่ง
ยันตะเวนตกดินบ่
ย่านแต่เว้นตกดินเอ้ยจ้าจ้าจ้าไปเด้อไปเด้อเอาเด้อน้องแววเด้อของเจ้าเด้ออยู่เด้
อัดไว้ก่อนจะค่อยเนาะ ฮะเนาะจังใดก็สาธุพี่น้องเอ้ยแล้วก็
โอเค
อ่าขอบมกขอบใจเนาะอ่าสำหรับสิ่งดีๆอ่าในมื้อนี้เนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาเด้อบัดนี้เด้ออ่าไป
มาเด้อมาอยู่นำผู้ค้า
บ่สิคือลมแรงก็มาบัดนี้
ขอให้
โยเนาะของดีเฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์ค้ำคูณมาค้ำมาคูณเด้
อ่าไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเนาะขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีแต่
อไปมาก็ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเนาะ
โดย
อ่ากสิพยายามทำแต่สิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย
สาธุเนาะ
อ่าหากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใด ว่าบ่ม่วนน้นหูจังใดก็ติเตือนเนาะติชมมาได้พี่น้องเอ้ยคือนี่ก็เฮ็ดคอนเทนต์กันแน่หน่อยนึงพี่น้องเนาะ
โดย
หากว่าบ่จบบ่งามจังใดก็อ่าติชมได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ อ่าเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงลำๆรวยๆแล้วก็ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าเอาน้องแววตาก้มเงยอยู่
โดย ยังบ่แล้วของข่อย
โอ้ยเนาะยังบ่แล้วอยู่โอ้ยยากยังเบิ่ง
เฮ็ดให้ข่อยได้มีแต่อยากนอนของข่อยนะ
เออโอ้ยเพิ่นเมื่อยเนาะอ่าเดินทางเบิดมื้อได้มื้อนี้น่ะ
โอ้ ยเนาะ
เพิ่นมาไกลเนาะ
เพิ่นมาไกลมาแต่เวียงพุ่น
แม่นแม่น พอมาฮอดก็พากันไปรับเนาะบ่ท่าเนาะ
เอาว่าบ่แม่นทางหน้าบ่แม่นบ่
อันน่ะ
อ่าไปรับเพิ่นก็เดินทาง
เจ้ามีอยู่บ่อันว่านั่นน่ะ
อ่าแต่เหนือฮอดใต้แต่ใต้ฮอดเหนือ
อันว่ากาวสองหน้าน่ะ
ป่าสองหน้าเนาะสกอตดำบ่
เออบ่แล้วเออบ่แล้วแหละเอา อ่าติดใส่หน่อยนึงเอาบ่แล้วจังไปแฝง
เอา
เนาะ
เอา
โอเค
โอ้บ่แล้วก็ออกมาเรียนกันอันโซ่เพิ่นก่อน เนาะ
บ่แล้วข่อยนอนเลย
นอนแล้ว
นอนเลย
เออเอาเอาจ้ะเนาะน้องแววตาก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเนาะงามๆเพิ่นว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งในเด้อเพิ่นว่าได้แล้วก็ได้ เอาพี่น้อง
สาธุ
ถ่ายคลิปนี้ก็ คือจะได้จบคลิปก่อนบัดนี้ช่วยเข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายด
เนาะขอบคุณขอบใจ
สบายดี
พี่น้องเนาะบ๊ายบ
ีสบายดีบ๊ายบาย
ผมบ๊ายบาย
ายเพิ่นก็ฝากมาถึงมือเลยวันศีลเป๊ะพี่น้องเนาะศีลเพ่งบ่
แม่น ระวัง
โดย
แม่นแม่นระวังได้สุเจ้าเมืองกลายผีภาษาครับ
อุ้ยไปจ้ะเนาะเอาเดียวอ่า
เอาจ้ะ บ่ดำ
<laughs> มื้อนั้นบ่าวเวียดก็ว่าอัน
นี่ครูไป